กินบุฟเฟ่ต์จั่งใดให้กินได้หลายๆ มาจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวปลาสิมาบอกสูตร กินบุฟเฟ่ต์จั่งใดให้มันกินได้หลายเนาะจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวปลากะมีโอกาสได้มาตำชิวเล้าจ้า ชิวเล้าสาขามหาสารคามเด้อจ้า หลังจากที่เพิ่นปิดปรับปรุงมาโดนเติบเนาะจ้ะพี่น้องจ้า บัดหาเพิ่นมาเปิดร้าน สาวปลาก็อยู่กรุงเทพฯช่วงนั้นจ้า อ้าว สาวปลากลับลงมาบ้านแล้ว มื้อนี้ต้องไปจัดแท้ๆ ว่าซั่นว่า ก็เลยชวนพ่อๆน้องเปียโนไปจ้ะพี่น้องจ้า มาเบิ่งลายอาหารกันจ้ะพี่น้อง ลายอาหารเพิ่นก็คือเยอะมาก มีสปาเกตตงเกตตี้ มีตีนตุ๋นจ้ะพี่น้องจ้า แล้วก็สิมีเป็นข้าวผัดจ้า มาดูโซนผลไม้จ้ะ มีหมากแตงโมจ้ะ ของวงของหวาน สลงสลัดจ้ะ มาเบิ่งโซนเนื้อกันจ้ะ มีเนื้อหมักหมูหมักจ้ะพี่น้องจ้า ป๊าด ลายอาหารจ้า เบิ่งพี่น้องจ้า แมงกะพอกกะพรุนจ้า อันนี้เส้นดำๆนี่แม่นเส้นที่สาวปลามักกินเด้อจ้า ผักก็หลากหลายคักจ้า ปลามงปลาหมึกกุ้งเกิ้งกั้งนี่ <laughs> พี่พนักงานเพิ่นเติมประจำเลยจ้ะ เติมตลอดเลย แล้ววันนี้สาวปลามาเนาะจ้ะ คนหลายบักคักบักแน่ หลายอีหลีจ้ะพี่น้องจ้า คนเต็มร้านเลยจ้ะ จากที่เก็บกดมาโดนคือสาวปลาบ่ พี่ๆ <laughs> เอฟซีก็ได้จ้ะ เบิ่งสาวปลาก็มาเอาเส้นดำๆที่สาวปลามักกินเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ต่อด้วยการตักปลาหมึกจ้า อ้าว ถาดนี้ก็สาวปลาตักไปผู้เดียวละจ้ะ บ่แต่สาวปลาย่างออก พี่พนักงานเพิ่นก็มาเติมอีก <laughs> เบิ่งสาวปลาตักเอาอันผ้าขี้ริ้วจ้ะพี่น้องจ้า จัดไปถาดนี้อีกคือเก่าจ้ะ มื้อนี้สาวปลากินเป็นโปร 348 แม่นบ่ล่ะหือ นี่ละจ้ะพี่น้องจ้า 300 นิดๆ นี่ละจ้ะ ประมาณนี้ละจ้ะ <laughs> สาวปลาก็จำบ่ได้ เพราะว่ามันจะเป็นเกรดพรีเมียมเนาะจ้ะ สั่งเนื้อสั่งอีหยังได้ แล้วก็มีกุ้งที่แกะให้ด้วยจ้ะ พี่ๆ เอฟซีเนาะจ้ะ ถามกันมาว่า กุ้งแกะเองหรือร้านแกะให้ ถ้าเป็นโปร 300 ขึ้นเนาะจ้ะ 300 นี่คือกุ้งแกะให้เลย เบิ่งสาวปลาสั่งมา ป๊าด ข่อยสิกินเบิดบ่ล่ะพี่น้อง มา ล็อตแรกแหกหมาน ขออนุญาตจวดจาดเนื้อลงไปกับผักจ้ะพี่น้องจ๋า เนื้อไปสองถาดเนาะจ้ะ ต่อด้วยปลาหมึกจ้า หม้อมันน้อยโพดอยู่บ่นี่จ้ะพี่น้องจ๋า นี่ล่ะจ้ะเทคนิคที่กินบุฟเฟ่ต์ได้เยอะของสาวปลาเนาะจ้ะ สาวปลาสิบ่ปล่อยให้หม้อว่างเลยจ้ะพี่น้องจ๋า สาวปลาสิเอาลง เอาลง เอาลง เอาลงไปเรื่อยๆจั่งซี้นะจ้ะพี่น้องจ๋า เพื่อที่ว่าเฮากินจานนี้แล้ว แล้วบัดหานี้เฮาก็ได้กินต่อๆกันเนาะจ้ะ ส่วนโตสาวปลาก็คือ ถ้าได้หยุดแล้วเนาะจ้ะ ถ้าได้เคิกกินหรือว่ามันขัดจังหวะไปแล้วนี่ สาวปลาก็สิเป็นรู้สึกว่าอิ่มจั่งซี้นะจ้ะพี่น้องจ๋า สาวปลาสิตักขึ้นแล้วก็เอาลง ตักขึ้นแล้วก็เอาลงจ้ะพี่น้องจ๋า อันนี้จะเป็นจานที่สองของเรา ต่อด้วยปลาหมึกแล้วก็เนื้อฉ่ำๆเลยจ้ะพี่น้องจ๋า สาวปลาต่อด้วยหมึกสายเนาะจ้ะ มีพี่เอฟซีมาคอมเมนต์บอกว่าอยู่ เอ้า ตอนพี่ไปคือว่ามีหมึกสายพะนะวะพี่น้อง แม่น แต่ก่อนบ่มีหมึกสายอีหลีจ้ะพี่น้องจ๋า สาวปลาไปก็บ่มีหมึกสายจ้ะ มารอบนี้มีหมึกสาย แล้วก็ถ้าอยากกินหมึกสายต้องกินเป็นโปร 340 กว่าบาทเนาะจ้ะ 348 นี่แหละจ้ะพี่น้องจ๋า เพราะว่ามันจะมีสองราคา มีสแตนดาร์ดแล้วก็พรีเมียม ราคาสแตนดาร์ด 268 มั้งพี่น้อง โอ้ย สาวปลาจำบ่ได้อีหลี ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ ถ้าเว้าผิดไปเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า บ่ได้ฟัง เพราะว่าพ่อน้องเปียโนเป็นคนฟังน่ะนะจ้ะ <laughs> แต่ก็ลืมถามนางบัดนี้ <laughs> พี่น้องจ๋า ประมาณนี้จ้า เอา ล็อตที่ 2 เอาเบิดแล้ว ต่อด้วยล็อตที่ 3 จ้ะพี่น้องจ๋า สิเป็นหมึกสายกับผ้าขี้ริ้วเนาะจ้ะ อันอยากสิบอกว่าร้านนี้เนาะจ้ะ เพิ่นสิมีหม้อให้ หม้อไผหม้อมัน ผู้ใดอยากกินอีหยังใส่มันลงไป <laughs> สาวปลาว่าผิดแต่หม้อน้อยโพด สาวปลาว่าจั่งซี้ <laughs> มาจ้ะพี่น้องจ๋า ล็อตที่ 4 จ้ะ ยังบ่ล้มเลิกจากหมึกสาย แต่ว่าหมึกแซ่บอีหลี แซ่บจริงจ้ะพี่น้องจ๋า ต้องไปลองจ้ะ เพิ่มเงินขึ้นอีก กะถือว่าหลายบาทอยู่จ้ะ 50 60 นี่ละมั้ง 70 นี่ละ บ่เกินนี่ละ โอ้ย มื้อนี้มาแบบบ่มีข้อมูลอีหลีจ้ะพี่น้องจ๋า เป็นตาหน่ายคักเนาะ แนวเจ้าของบ่ได้จ่ายเงิน เพราะพ่อน้องเปียโนเป็นคนจ่ายเนาะจ้ะ <laughs> แล้วก็ลืมเบิ่งคักๆ แน่ๆ นี่ล่ะจ้ะ เพิ่มเงินขึ้นอีก บ่ได้เสียเวลาในการแกะกุ้งเลย เบิ่งพี่น้องจ๋า กุ้งแกะมาให้แบบสวยๆ ฉ่ำๆ แล้วก็สิมีกุ้งส้มนำเนาะจ้ะ ถ้ากินโปรนี่จ้ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าส่วนตัวสาวปลานั้น สาวปลามักกินกุ้งบ่แม่นสีส้มนะจ๊ะ กุ้งที่แกะแล้วที่สาวปลากำลังกินนี่แหละจ้ะ สาวปลารู้สึกว่ามันหวานกว่ากัน กุ้งส้มมันจะตัวใหญ่กว่าอยู่ แต่ว่ารู้สึกว่ามันจืดเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า อยากสิบอกว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดร้านเพิ่นแซ่บแฮงอีหลีจ้ะพี่น้องจ๋า เบิ่ง ตำเข้าเทื่อสี่เทื่อห้า มื้อนี้สาวปลากินโดนโดนโดนบักคักบักแน่ กินบ่แม่น 4 ชั่วโมงพุ้นติจ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> เพิ่นบ่จับเวลาเนาะจ้ะ สาวปลาก็ไม่กดดัน ชิวๆ จ้ะพี่น้องจ๋า ต่อด้วยกุ้งแช่น้ำปลาจ้ะ อุ้ย สาวอันนี้เนาะจ้ะ <laughs> มาจ้ะพี่น้องจ๋า กุ้งแช่น้ำปลาแล้วเรียบร้อย มากินกุ้งส้มจ้ะพี่น้องจ๋า สาวปลาแบ่งให้พ่อๆ น้องเปียโนกินซอย อุ้ย นับโตแล้วนับโตอีกจ้ะพี่น้องจ๋า กุ้งสาวปลาสั่งมา 100 ตัว แล้วก็กุ้งส้มอีก 40 ตัวจ้ะพี่น้องจ๋า เบิ่งอ้ายลาวนับกุ้งจ้ะ ได้แบ่ง 11 โตก็นับเลาะอยู่เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ไปกินแล้วแล้วก็ไปคิดค่าเสียหายกันจ้ะพี่น้องจ๋า มาเดิกแต่ว่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้าพี่น้อง